ประสบการณ์ในการทำงาน 40 กว่าปี ที่ทำงานมาตลอดนะ ดิฉันตั้งใจทำงานมาตลอด จนลูกสาว บอกว่า ขยันไปทำงานไปทำไม ก็ไม่ฟังลูก จน 8 ปีที่ผ่านมาได้พักผ่อนแล้ว เราเป็นโรคเลือดในสมองตีบ อุทาหรณ์ ฝากให้รู้ว่าการทำงานต้องตั้งใจทำงานแต่ว่าไม่ต้องทุ่มเทมาก รักษาสุขภาพตัวเอง นะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือ สำนักงานเขตจอมทองเนี่ย ผู้บริหารของเรานะ อบอุ่นที่สุด ผู้ช่วย ก็มีความเป็นกันเองมาก แล้วเพื่อนร่วมงานของเรานะ ก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนเลยไม่น่าเชื่อว่าฝ่ายรายได้ จะมีประสบการณ์อย่างนี้ เราเชื่อมั่น กับทุกคนเลยนะว่า ฝ่ายเรานะ จะ รุ่งเรืองไปข้างหน้า สิ่งที่จะฝากให้เพื่อนๆน้องๆเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ เรา ต้องพักผ่อนบ้างนะคะ
หลังเกษียณราชการก็คิดว่า ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เจอหน้ากันก็ทักทายกัน แล้วถ้าเกิดจะมีโปรแกรมไปที่ไหนนะครับ ถ้าสุขภาพดีๆก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับขอบคุณพี่มากๆ
จากวันนี้จนวันสุดท้าย ฉันจะเฝ้าทำทุกทาง ทุ่มเทให้สุดหัวใจ ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ
สวัสดีค่ะ คุณครูจุฑารัตน์สมิงไพรนะคะ จากโรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล เขตจอมทองค่ะ มาเป็นครูกรุงเทพตั้งแต่ปี 2531 บรรจุที่โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตรเขตบางบอนค่ะ แล้วก็ย้ายมาโรงเรียนวัดไซได้ 6 ปี อยู่ที่นี่ 6 ปีกับ 4 เดือน โดยความรู้สึกคือมีความภูมิใจ ที่ได้มาเป็นครูในสังกัดกรุงเทพมหานครค่ะ มีความภูมิใจแล้วก็ ความรู้สึกดีๆ ทุกอย่างได้รับจาก พี่น้องชาววัดไซ นะคะ มาโดยตลอดแล้วก็จะได้กลับไปทำหน้าที่ของลูกดูแลบิดามารดานะคะ ไปดูแลลูกนะคะจะไปทำหน้าที่ของตัวเอง เหมือนกับ ถึงเวลาเรือจ้างต้องวางพายแล้วล่ะค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นโอกาสดีๆ คุณครูอยากจะด้วยความเป็นเรือจ้างเนาะเราก็อยากจะให้ นักเรียนให้เด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติเนี่ยค่ะได้ เห็นความสำคัญของการศึกษา นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ ข้าราชการรุ่นใหม่ๆนะคะก็ต้องใช้โอกาสที่ดีถ้าใครได้มีโอกาสที่จะบรรจุเข้ามาเป็นข้าราชการของกรุงเทพมหานครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฉกฉวยโอกาสประสบการณ์ดีๆจากสถานที่ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวิไลพร กาญจนพิสารค่ะ บรรจุที่โรงเรียนวัดไซเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2532 นะคะ บรรจุมานี่ก็นะถึงเวลาเกษียณก็ประมาณ 34 ปี 9 เดือน ก็ปัดเป็น 35 ปีนะบรรจุที่โรงเรียนวัดไซเนี่ยมีความภูมิใจมากนะคะ อยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่รักน้อง น้องรักพี่ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันดีค่ะ นะคะ เป็นคนจังหวัดเพชรบุรี ก็กะว่าไปดูแลพวกสวนนะคะ ที่บ้านมีอาชีพทำสวน <laughs> ก็กะว่าก็คงไม่เหงานะคะ อยู่กับต้นไม้ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ขอ ขอบคุณโรงเรียนวัดไซนะคะ ที่ให้ได้ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ มีอาชีพเลี้ยงตัวเองนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกที่นะคะ ที่ให้การคุ้มครองดูแลจนกระทั่งมาถึงวัยเกษียณในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ในนามฝ่ายบริหารโรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล ขอแสดงความยินดีกับคุณครูที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 คือคุณครูวิไลพร กาญจนพิสาร และคุณครูจุฑารัตน์สมิงไพรในโอกาสนี้ก็ขอให้คุณครูทั้งสองท่านนะคะ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และก็มีความสุขกับครอบครัวในชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูรัติการพรหมทองนะคะ เป็นครูสอนวิชาศิลปะ แล้วก็สอนวิชาอื่นๆได้ด้วย เพราะว่าที่โรงเรียนเราครูมีจำนวนจำกัดนะคะ สำหรับความประทับใจของครูก็คือว่า อยู่ที่นี่บรรยากาศของโรงเรียนเป็นธรรมชาตินะคะ อากาศดี เพราะว่าโรงเรียนเราอยู่ไม่ติดถนนใหญ่ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ หลวงพ่อของเราเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณกับทางโรงเรียน อย่างดีเสมอมาและดีมากเลยนะคะทำให้โรงเรียนของเราจะทำอะไรก็ตามก็ประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ค่ะแล้วคุณครูก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับความประทับใจที่โรงเรียนวัดบางปะทุนนอกนะคะ คือเด็กทุกคนก็ ครูก็แปลกใจว่าทำไมเขาเรียกครูว่าแม่นะคะ อันนี้ทุกคน อาจจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่หน้าโรงเรียนเลยพอเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือ ถือว่าเป็นความผูกพันอย่างหนึ่งค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูรัติการนะครับ ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ ในนามของผู้บริหารนะครับ ก็รู้สึกเสียดายบุคลากรดีๆของทางโรงเรียนวัดบางปะทุนนอกนะครับ แต่ไม่เป็นไรมันเป็นตามวิถีทางราชการนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้คุณครูนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดถึงคุณครูน้องๆธุรการหรือบุคลากรท่านใดตอนไหน ทางโรงเรียนวัดบางปะทุนนอกยินดีต้อนรับเสมอ แล้วกลับมาพบกับบุคลากรที่น่ารักทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางณัฐชุดาเกตแก้วค่ะ ชื่อเล่นว่าครูแต๋วนะคะ สอนที่โรงเรียนวัดโพธิ์ทองมาทั้งหมด 32 ปีค่ะ เน้นวิชาภาษาไทย และอยู่ที่สายชั้นป.3 ตลอด ก็เลยจะเป็นคนที่รักภาษาไทยมากค่ะ อยากจะบอกลูกๆและคนอื่นๆด้วยนะคะว่าการใช้ภาษาไทยของเราเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุด บางประเทศเขาไม่มีภาษาเหมือนเราค่ะ คติในการทำงานนะคะ อดทน สู้เพื่อให้ตัวเราประสบผลสำเร็จ และขอฝาก ขอให้ทุกคนรักตัวเอง และ อนุรักษ์ภาษาไทย เพื่อ คนไทยทุกคนค่ะ
ลอง ชื่อนายสุพลทองเหลือง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ คติประจำใจในการทำงาน รักเกียรติ รักองค์กร รักศิษย์ มีความภาคภูมิใจมากครับ ที่ได้รับราชการครู ปฏิบัติการสอนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ได้ทำหน้าที่พัฒนานักเรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม และยังได้ใช้ความสามารถพิเศษในการถ่ายทอดความรู้ดนตรีไทยให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดโพธิ์ทอง อันเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ดนตรีไทยให้คงอยู่ ถึงแม้จะเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆ แต่ก็ถือว่าได้มีส่วนร่วมกับองค์กร จากที่ปฏิบัติงานมาเป็นระยะเวลา 34 ปี รู้สึกมีความสุขและมีความภาคภูมิใจมากครับ
ค่ะสำหรับพี่แต๋วหรือคุณครูณชุดาเกตแก้วนะคะพี่แต๋วเป็นพี่ที่น่ารักของพวกเราค่ะอยู่กันมาทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เป็นครูผู้ช่วยจนวันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้อยู่ส่งพี่แต๋วเกษียณค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่รัชดาเกตแก้วหรือพี่แต๋วผู้เป็นที่รักของพวกเราขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกตลอดไปค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน2ความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกแรกนะคะ ก็รู้สึกยินดีกับพี่สุพลมากๆค่ะ ที่ถึงวาระเกษียณจะได้ไปพักผ่อนนะคะ หลังจากที่อุทิศตนเพื่อนักเรียนแล้วก็เพื่อโรงเรียนของเรามานานค่ะ อีกหนึ่งความรู้สึกนะคะ ก็รู้สึกเสียดายมากๆค่ะ ที่จะไม่ได้ร่วมงานกับพี่ที่มีคุณภาพ และน่ารักกับพวกเราเสมอค่ะ
และในโอกาสนี้นะคะที่พี่สุพลจะเกษียณอายุราชการ พวกเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดโพธิ์ทอง ก็ขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมาอำนวยอวยพรให้พี่สุพลมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งกายทั้งใจ แล้วก็พบสิ่งที่ดีๆตลอดไปนะคะ
สำหรับพี่ทั้งสองท่านเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคุณครูที่อุทิศตนนะคะในการปฏิบัติงานมาจวบจนที่เราเกษียณอายุ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ ทั้งพี่สุพลและพี่ณัฐชุดา ซึ่งเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษที่ทรงคุณค่าของโรงเรียนวัดโพธิ์ทองค่ะ ก็ขอให้พี่ทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขหลังวัยเกษียณ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังที่ตัวเองตั้งใจนะคะ เรือจ้างได้วางพายแล้วนะคะ ขอให้พี่ทั้งสองท่านมีความสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐกร นินขำ อยู่โรงเรียนวัดมงคลวรารามสำนักงานเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร แรกเริ่มที่เข้าราชการ ที่ โรงเรียนวัดนางนองพิพัฒน์ เขตบางขุนเทียนเดิม ปัจจุบันนี้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดมงคลวรารามในตำแหน่ง คุณครูชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบในการสอนวิชาศึกษาและภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6อยากจะฝากเรื่องการทำงานนะครับสำหรับน้องๆหรือ รุ่นต่อๆไปก็คือว่าเวลาทำงานคือ อยากให้มีความตั้งใจ ในการปฏิบัติงาน แล้วก็การช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อกับเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นใน เพื่อนร่วมงานเดียวกันรุ่นน้อง หรือรุ่นพี่ในที่ทำงานแม้กระทั่งต่างโรงเรียน นะครับเพื่อเวลามีปัญหาอะไรจะได้ติดต่อช่วยเหลือ กันได้ทันท่วงทีได้อย่างถูกต้อง
ค่ะในโอกาสที่คุณครูณัฐากรนินขำนะคะเกษียณอายุราชการนะคะก่อนอื่นผอ.ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณครูณัฐากรมากๆนะคะที่ ได้ปฏิบัติราชการมานะคะจนเกษียณอายุราชการนะคะคุณครูณัฐากรนินขำเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีแก่น้องๆนะคะแล้วก็เพื่อนครูนะคะในโรงเรียนทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยให้ความช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลน้องๆในทุกอย่างนะคะแม้ว่าการทำงานนะคะท่านก็อยู่ในทีมคิด ทีมนำแล้วก็ทีมทำนะคะแล้วก็ช่วยเหลืองานโรงเรียนได้อย่างดีเยี่ยมเด็กๆทุกคนรัก คุณครูณัฐากรนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรโรงเรียนวัดมงคลวรารามรักคุณครูณัฐากรทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอมฤตยาสวนประเสริฐ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดยายล่ม เขตจอมทอง กรุงเทพมหานครนะคะ อายุราชการ 26 ปี 4 เดือน ทำงานที่นี่ก็มีความรักความผูกพัน มีสิ่งดีๆหลายอย่างให้คิดถึง คิดถึงผู้บริหารที่ คอยดูแลเอาใจใส่ มีเพื่อนครูที่น่ารัก คอยห่วงใย มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สอนนักเรียนนะคะ อนุบาลนะคะ เรามุ่งเน้นให้เด็กเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข สอนเด็กสนุกสนาน ก็ดีใจที่ได้เกษียณในเขตจอมทองค่ะ
สวัสดีค่ะอำเภอสะอาดเอี่ยมนะคะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดยายล่ม ประสบการณ์ทำงานเป็นข้าราชการ 18 ปีค่ะ แต่อยู่โรงเรียนวัดยายล่มมา 26 ปีค่ะ ในฐานะลูกจ้างนะคะ แล้วก็ อยู่ที่นี่รู้สึกมีความรักเหมือนอยู่ที่บ้าน รักทุกคนเหมือนพี่น้องเหมือนกันหมด รักเพื่อนรักผู้บริหาร แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคน กระทั่งผู้ปกครอง ผู้ปกครองจะให้ความเชื่อถือกับครูมาก เพราะว่าได้สอน บุตรหลานเข้ามาหลายรุ่น ขอให้คุณครูทุกคน รักและทำงานที่นี่เหมือนกับ ปฏิบัติตนในให้เหมือนกับบุคคลในบ้านตัวเอง รักและให้ความไว้วางใจกันนะคะ เชื่อใจและกัน อย่า คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ความรักความสามัคคีกันเข้าไว้ ที่นี่อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง
นะคะ ในนามโรงเรียนวัดยายร่มวัฒนราชรังสรรค์นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะคะ ในวาระเกษียณนะคะ พี่ทั้งสองท่านทำงานที่โรงเรียนวัดยายร่มด้วยความรู้ความสามารถเต็มกำลังตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีนะคะ ก็ขอให้พี่ทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขค่ะ
จะแต่งจะเติมถ้อยคำ สักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย สักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ
สวัสดีครับผมชื่อคุณครูชัยสิทธิ์พิษเพงครับอยู่โรงเรียนวัดศรีสุขเป็นครูชำนาญการพิเศษนะครับ สอนอยู่ที่นี่มาทั้งหมด 35 ปีนะครับเป็นโรงเรียนแรกที่บรรจุที่นี่ แล้วก็รู้สึกประทับใจ กับโรงเรียนวัดศรีสุขแห่งนี้นะครับอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยครับ แล้วก็ ใจหายนะครับที่จะเกษียณอายุราชการ ก็ในนามคุณครูเกษียณโรงเรียนวัดศรีสุขทั้ง3ท่าน ก็อยากจะฝากน้องๆที่ยังอยู่นะครับว่า ให้รักองค์กรรักโรงเรียนให้มากๆนะครับ ให้ครองตน ให้อยู่ใน จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับแล้วก็ครองคนก็ดูแลรักนักเรียนให้เป็นที่สุด แล้วก็ครองงานก็ทำงานให้เต็มที่กับงานที่ได้รับมอบหมายทั้งในเวลางานและนอกเวลางานอุทิศตนเพื่อราชการนะครับ ก็ โอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารคณะครูและนักเรียนนะครับโดยเฉพาะทางเขตเช่นกันนะครับ ก็มีงานมีการมีงานทำก็เพราะ การศึกษา ฉะนั้นขอให้ดูแลลูกๆไปให้นานแสนนาน แล้วก็รักลูกทุกคนนะครับ ก็ วาระเกษียณก็มีแค่นี้ครับ
ค่ะในโอกาสวาระเกษียณในปีพ.ศ. 2567 นี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูโรงเรียนวัดศรีสุขทั้ง 3 ท่านนะคะ คุณครูมนัสพร คุณครูชัยสิทธิ์ แล้วก็คุณครูสุนทรนะคะ ซึ่งคุณครูทั้ง 3 ท่านนี้ มีคุณงามความดีกับโรงเรียนวัดศรีสุขเป็นอย่างยิ่ง ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณครูได้ดูแลโรงเรียน ดูแลนักเรียนของเราได้อย่างดียิ่ง และก็สร้างคุณงามความดีให้กับโรงเรียนวัดศรีสุข ในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครูทุกท่าน และก็ขอให้คุณครูมีความสุขกับชีวิตบั้นปลายงานเกษียณของตัวเองนะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวปันสิริทองใบใหญ่ ปัจจุบันเป็นคุณครูชำนาญการโรงเรียนวัดนางนองพิพัฒน์สำนักงานเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร ความประทับใจ คือ ได้รับราชการ เป็นข้าพระบาท ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็ ยิ่งภาคภูมิใจขึ้นไปอีกก็คือเราได้สอน คนให้เป็นคนดี คนเก่ง คนมีความสุข เพราะบุคคลเหล่านี้ต่อไปในภาคหน้า เขาคือประชาชนของประเทศไทย ถ้าเรา ได้ แนะนำสร้างความตระหนักถึงความเป็นคนดี คนเก่ง คนมีความสุขให้กับเขา ประเทศไทยเราก็จะเต็มด้วยเป็นประชาชนที่เป็นคนดี คนเก่ง คนมีความสุข ประเทศชาติของเราก็คงจะยั่งยืนและก้าวหน้าต่อไป คือคิดอย่างนี้นะคะ และก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนครูรุ่นน้อง รู้เลยว่านั่นแหละจากเทคโนโลยีที่ทันสมัย ข่าวสารที่ไร้พรมแดน ทำให้เกิดการลัทธิเอาอย่างเอาแบบอย่าง แล้วก็ขาดการกลั่นกรองในสิ่งที่รับ อาจจะเป็นอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนกับครูรุ่นน้อง แต่ขอให้มีสติและเข้มแข็งว่า เราทำเพื่ออะไร ให้มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเราจะอยู่ได้อย่างปลอดภัย แล้วเราก็จะทำงานได้สำเร็จค่ะ
คุณครูปันสิรินะคะเป็น พี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะคะเป็นคนมีน้ำใจค่ะแล้วก็ ในการดูแลเด็กเป็นครูที่ดูแลเด็กค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าในเรื่องของระเบียบวินัยคุณครูปันสิรินี่เป๊ะมากนะคะแล้วก็ในการดูแลน้องๆครูปันสิริก็จะ เอื้ออาทรกับน้องๆทุกคนค่ะทำให้น้องๆทุกคนน่ะมีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณครูปันสิริค่ะ
ค่ะ คุณครูปันสิรินะคะ เป็นคุณครูที่อยู่กับโรงเรียนวัดระนองพิพัฒน์มาอย่างยาวนาน เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณคุณครูปันสิรินะคะ ที่ช่วยเป็นบุคลากรที่ดี เป็นพี่ที่ดี สอนสิ่งดีๆให้กับน้องๆ แล้วก็เป็นคุณครูที่น่าชื่นชม รักแล้วก็เมตตาศิษย์นะคะ ตลอดเวลาระยะเวลาที่ทำงานอยู่ด้วยกันมานะคะ เป็นบุคลากรที่น่ารักและคอยช่วยเหลือทุกคนในโรงเรียนนะคะ ก็ขอให้คุณครูปันสิริในวัยเกษียณนะคะ ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เมื่อครูปันสิริเกษียณไปแล้วนะคะ มีเวลาว่างนะคะ ก็ขอให้กลับมาเยี่ยมโรงเรียน นักเรียนของเราแล้วก็น้องๆที่เราคอยที่โรงเรียนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณครู จะประสบกับความสุขในทุกๆด้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
ในยามที่เงียบเหงา มีเธออยู่เคียงกายเรา วันคืนที่ปวดร้าว มีเธอช่วยทำให้ทุเรา
มีเธอให้ความเข้าใจ จึงทำให้ทุกข์นั้นบรรเทา จากวันที่มันว่างเปล่า เธอทำให้มันมีคุณค่า อยากบอกให้เธอได้รู้ว่า ในสิ่งทั้งหลายที่เธอให้มา ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณในความหวังดี ขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในความรักที่มี โอ้ ดาว กับวันที่สิ้นหวัง เธอทำให้ฉันมีพลัง ในยามที่พลาดพลั้ง เธอคอยอยู่เป็นกำลังใจ อยากบอกให้เธอได้รู้ไว้ ว่าสิ่งที่เธอนั้นมีให้ ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณในความหวังดี ขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในความรักที่มี ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณในความหวังดี ขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในความรักที่มี ฉันไม่ได้พบเธอไม่รู้จะเป็นอย่างไร
ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณในความหวังดี
ถ้าเราไม่ได้รักกันแล้วฉันจะคู่กับใคร
ขอบคุณใน ใจ ขอบคุณในความรักที่มี
ถ้าฉันไม่ได้พบเธอไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่ได้รักกันแล้วฉันจะคู่กับใคร